สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับรายการเกษตรแพนตาโกครับกับผมหนุ่มหนำมนคนโกเอแพนตาโกคนเดิมครับ มื้อนี้ผมสิพาไปพบกับเกษตรแพนตาโกนะครับ ไปเบิงสวนอินทผลัมกันนะครับ เดี๋ยวไปเบิงว่าเพิ่นมีเคล็ดลับจังไดปลูกจังไดมันจังไดกรอบได้หวานนะครับ อันนี้คือลูกค้าแบบสั่งจองแบบล่วงหน้าแบบผลิตบ่ทันเลยเด้อครับ ของสวนเพิ่นนะครับ ไปเบิ่งกันครับเพิ่นมีเคล็ดลับอีหยัง ไปครับ มาถึงแล้วครับ อันนี้คือไร อินทผลัมของนาน้อย ตอนนี้ของนาน้อยนี่มีจักต้นครับ
มีประมาณยี่สิบแปดต้นค่ะ เพิ่งปลูกได้ประมาณห้าปีค่ะ ปีที่สองเริ่มมีจันทน์
อืม
สองสามจันทน์มาแล้วค่ะ
แต่ว่านาน้อยเอาซื้อต้นเอาต้นใหญ่มาปลูกแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
อ๋อ นาน้อยพายางเบิ่งจักบาทแหน่เปียงมันงามปานใด
จ้ะ
อันนี้มันดูแลยากบ่ครับ
ค่ะ ดูแลยากค่ะ อินทผลัมนี่ดูแลยากเลยค่ะ
ก็
ขั้นตอนก็หลาย จั่นโพแล้วก็เริ่มแตกดอกออกมา เราก็ผสมเกสรค่ะ เอาเกสรตัวผู้มาผสมค่ะ
อืม
ผสมตอนเช้า
ใช้เวลาโดนปานใดมันจั่งสุก
โอ้ โดนอยู่เดะค่ะ มันประมาณห้าเดือนค่ะ
เขาเจ้าซื้อขายกันโลจักบาทนี่นะ
ปีนี้ราคาอยากตกต่ำอยู่ค่ะ ปีที่แรกที่แรก ได้สองร้อยสามร้อยอยู่จ้ะ ปีกายก็เก็บได้ประมาณมื้อละสี่สิบกว่าโลอยู่จ้ะ เราก็ปลูกบ่หลาย ปลูกพอได้กินจ้ะ
เราห่อไว้เฮ็ดหยังครับนั่น
ห่อเพื่อว่าบ่ให้แมงให้หยังมาเจาะค่ะ
แม่
กันฝนกันแมง ถ้าลูกมันถูกฝนน่ะมันสิแตกค่ะ
ครับ
แต่เพิ่นมักน้ำเดะ ถ้าบ่พอน้ำเพิ่นลูกสิเหี่ยว
อืม
อันนี้เราปลูกแบบธรรมชาติเลยเดะค่ะ
อืม
จะฉีดเฉพาะแพนตาโกเพื่อให้เพิ่นจับลูกจับจั่น ฉีดใส่ลำต้นจ้ะ เน้นใส่ช่วงบนเลยลำต้น ถ้าลำต้นเพิ่นงามเพิ่นใหญ่เพิ่นก็ ให้หมากให้ผลผลิตดีค่ะ
ต้นหนึ่งประมาณจักจั่นครับเนี่ย
ก็เราก็เฮ็ดกินเนาะ เราเก็บไว้หลายอยู่ <laughs> มีเท่าใดจั่นเอาไว้หมด
อา
หลายกว่าหมู่ก็ยี่สิบสามจั่นจ้ะ
โอ้ ต้นเดียวอะ
จ้ะ
ก่อนเราสิใช้แพนตาโกนี่ แต่กี้นี่ผลผลิตได้หลายปานนี้บ่
มันบ่ออกจั่นหลายปานนี้เดะค่ะ พอแต่ใช้แพนตาโกนี่ จั่นออกมา ออกดอกดี ติดลูกดีค่ะ
มีเคล็ดลับอหย่างแน่บ่ครับมีแต่แพนตาโกอย่างเดียวเลยติ
จ้าก็ใส่เกลือค่ะ เอาเกลือโรยรอบลำต้น
คือธรรมดาเฮานี่ครับ
จ้า เพื่อให้ลูกมันจับดีค่ะ
เกี่ยวอยู่ติ
เกี่ยว <laughs> ต้นละสามกำมือหว่านแล้วเราก็ฉีดน้ำ
ต้นหนึ่ง
มาเฮามาเบิ่งหมากมันมานี่
เอาเอาเปิดเบิ่งดู
อินทผลัมนี่คือแบบธรรมชาติเลยดิปลูกแบบธรรมชาติ แตกลายง่านี่มันสิแห้งนี่มันสิแห้ง แล้วมันสิหวาน
อ๋อถ้ามันแตกแล้วง่ายคือมันสิหวาน
จ้ะ เอาชิมดูค่ะ
นี่โอ้ขออนุญาตชิมนะครับ สดๆจากต้นนี้ครับเดี๋ยวผมชิมลองมืออืมกรอบเลยหน่อย
จ้ะ มันจะกรอบหวาน
อืมกรอบหวาน
นี่ห้าลูก นี่ปลูกธรรมชาติเลยเนี่ย
อืมโอ้ยใบเขาซะเนาะ
หวานค่ะ เมื่อวานเอาไปส่งลูกค้ากับบ่คู่กัน
มื้อนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับผมผมกับน้าน้อยก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับรายการเกษตรแพนตาโกนะครับผมจะได้หาสาระดีๆความรู้นะครับหรือเคล็ดลับนะครับในการปลูกพืชนะครับมาฝากท่านผู้ชมคือเก่าแล้วครับผมก็คือเก่าครับปุ๋ยแพนตาโกนะครับมามอบให้น้าน้อยคือเก่า
จ้ะ
ให้ได้มีผลผลิตดีๆนะครับมีรายได้หลายๆพร้อมกับเสื้อแล้วก็กระเป๋าพร้อมครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอตัวลาไปก่อนนะครับเด้อกับน้าน้อยเนาะเดี๋ยวพบกันเทปหน้านะครับว่าผมสิพาไปเจอกับเกษตรกรแพนตาโกท่านใดสำหรับอาทิตย์นี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ